สวัสดี เอฟ ซี บ่าวน้อยทุกคนนะครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวน้อยก็สิพามาใส่ตุ่มดักปลาไหลคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ ก็สิเป็นไม้ไม้เดิมที่มาใส่ ที่ว่าได้ปลาปลาไหลแล้วครับพี่น้องครับ ไปติดตามรับชมด้วยครับพี่น้องครับว่าเฮาสิได้เหยื่อหยังเนาะครับมื้อนี้ครับผมเหยื่อเฮาก็สิเป็นไก่ต้มคือเก่าเด้อครับพี่น้องเอาเหยื่อไก่ต้มครับผม ครับเอาพวกใบมะกรูดใบอิหยังใส่พร้อมด้วยครับตะไคร้ครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น กะปิคือเก่านะครับพี่น้อง ถ้าปากรอบครับผม มื้อนี้เฮาก็สิลงรอบ สิบห้าหลังเด้อครับมื้อนี้ครับผมเอามาเบิดเลยครับ ก็สิเอาเหยื่อใส่เด้อครับ ใส่เลยเด้อครับผม เหยื่อใส่เลยครับนะครับ ใส่ไว้ทุกหลังเด้อครับผม ใส่เลยเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่ให้ประมาณผมจะใส่ให้เบิ่งจัก หลัง หลังเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่ามื้อนี้ค่ำแล้วครับนะครับ แสงอาทิตย์ตกดินแล้วครับพี่น้องครับผม ครับผม เบิ่งเลยครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้เบิ่งจักหลังเด้อครับ เอากะปิ ลืมบอกว่าพี่น้อง เอากะปิทาปากด้วยครับนั่นครับ ทาแบบนี้ด้วยครับผม ทาไปเลยครับ อันนี้ก็ทาไปเลยครับผม ครับแบบนี้ครับพี่น้อง เบิ่งกันเลยครับ อันนี้ก็หันไป ออกน้ำค้างด้วยครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก็เด้อครับพี่น้องครับค่ำแล้วครับผมเดี๋ยวสิใส่บ่แล้วครับพี่น้องครับ พบกันมื้ออื่นเช้าเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี บ่าวน้อยทุกคนด้วยครับสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube น้ำเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะกับสิพามายามตุ้มดักปลาไหลที่ใส่หมู่บ้านนี้เด้อครับพี่น้องครับ จะเป็นยังไงเนาะครับพี่น้องจะเป็นไม้เดิมเด้อครับพี่น้องครับก่อนจะไปติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะเด้อครับพี่น้องครับ ไปติดตามรับชมเลยครับพี่น้องครับว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่ครับพี่น้องครับผมไปติดตามเลยครับพี่น้องครับก็จะเป็นช่วงบรรยากาศหนาวในเด้อครับพี่น้องยามเช้าครับผมดูแลสุขภาพกันในเด้อครับพี่น้องครับหลังแรกเด้อครับพี่น้องครับผมหลังแรกเด้อครับลุ้นกันเลยครับหลังนี้พวกเขาเด้อครับพี่น้องไปครับผมโอ้เอาละครับพี่น้องครับผมตัวแรกครับผมตัวแรกครับตัวแรกเลยครับผมตัวแรกครับใส่งามอยู่ครับหลังสามอยู่นี่ด้วยครับพี่น้องสี่ครับผมใส่ไว้ในป่านี่ <laughs> บ่ถือบ่ถือครับพี่น้องไปครับ โอ้ บ่เข้าเลยครับ โอ้ ได้ตัวครับได้ตัวน้อยครับผม ได้ตัวน้อยครับ ได้ตัวน้อยนะครับพี่น้อง โอ้ยเป็นยังไงเนาะ ว่าเขาเลยครับพี่น้อง บ่เข้าเลยครับ อุ่นกันยาวๆครับผม เอาแล้วครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม ครับพี่น้องครับ ใส่งามๆเลยครับ อืมกับเต่า แมงกับเต่า ถือครับ ถือครับพี่น้อง ไปครับผม โอ้ เอาแล้วครับ ได้แต้มครับผม ได้แต้มครับพี่น้อง ได้แต้มครับ เดี๋ยวผมจะสรุปยอดให้เบิ่งด้วยครับพี่น้องครับ ใส่ตุ่มสิบห้าหลังด้วยครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผม ก็ได้ ปลาไหลสี่ตัวครับพี่น้อง ก็ใส่งามอยู่ครับพี่น้องครับผม ได้ปลาไหลสี่ตัวด้วยครับ พี่น้องครับ ใส่กำลังกะ งามอยู่ครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวน้อยแน่เด้อครับพี่น้องครับ ยังจะเป็นช่องยังบ่ ช่องยังบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องครับ ขอฝากให้พี่น้องกดติดตามกด กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะได้เฮ็ดคลิป ใหม่ๆมาให้พี่น้องได้รับชมครับพี่น้องครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ